ทำความสะอาดตัว เฟืองบดเครื่องบดตัวรุ่นหกห้าศูนย์นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อคลายน็อตออกเสร็จปุ๊บนะครับให้หมุน
กดสีดำด้วยบอกเขาต้องกดสีดำ
อ่ากดสีดำด้วยอ่าไม่ใช่ หมุนออกทางนี้
หมุนตามเข็มนาฬิกา
หมุนตามเข็มนาฬิกาอ่า หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับให้คลายออกให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อหมุนออกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ อ่ายกออกนะครับ
เอาใหม่ทียกให้เขาดูอีกที
อ่า
ไวไป
ยกอ่าอันนี้นะครับมันจะตีนี้อ่า
มันมันแค่ยกออกโอเค
แค่เนี่ยครับ ยกหมุนออกปุ๊บยกออกนะครับตัวนี้ยาวออกมาเอาออกมาเลยก็ได้ตัวนี้ออกมาเอาออกอย่างนี้นะปึ๊บ แล้วก็เอาออกอย่างนี้นะ นะครับแล้วก็หาอะไรแซะที่มันติดตรงเนี้ยติดตรงเฟืองหมุนเนี้ยแซะออกแซะออกเสร็จปุ๊บนะครับ หาเครื่องดูดฝุ่นก็ได้หรือนะครับเทถ้าเท อ่ะยกคว่ำลงนี้นะครับอ่า เมื่อออกมาเสร็จปุ๊บแต่อย่าให้สปริงหายนะสามตัวเนี้ย คว่ำเสร็จปุ๊บปุ๊บนะครับให้ทำความสะอาดให้หมดนะครับเสร็จปุ๊บใส่สปริงลงไปปั๊บ นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับอย่าใส่ผิดกันนะเอาตัวเนี้ยด้านนี้ นะครับลงไปอยู่ข้างล่างนะครับนี่ ปึ๊บนะครับเสร็จปุ๊บนะครับกดตัวนี้ อ่าใส่นี่ก่อนโทษที <laughs> ใส่
ผิดผิดด้าน
อ่า
โอ
ไม่ใช่เออนี่นี่ถูกแล้วอ่าใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ
้
เนี่ยใส่ตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บ
ต้องไปตัดต่อไหม
แล้วก็กดลงไปนะครับแล้วให้หมุน
ทวนเข็ม
นะครับ ทวนหรือตาม
ทวนเข็ม
ทวนเข็มทวนเข็มใช่ทวนทวนทวน
ทวนเข็มนาฬิกา ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับให้ล็อกมันลงนะครับ
เมื่อกี้พี่หมุน
อ่า อ่าแค่นี้เองเสร็จละ
หมุนไปเรื่อยๆ
นะครับหมุนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ล็อกมัน นะครับ
มันจะมันจะตำแหน่งตึงมือ
อ่ามันให้มันตึงมืออ่า เดี๋ยวนะครับอีกนิดนึง
อันนี้อันนี้นิดนึง
กึ๊บอ่าหมุนไป
ไปพี่อาร์ตเราไปรอที่รถก่อน
อ่า อ่า
อ่ะ
ปึ๊บอ่าถ้าตึงมือเสร็จปุ๊บปรับมา ปรับกลับมาอ่า ปึ๊บนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาตัวน็อตล็อกเฟืองไว้เหมือนเดิม อ่าแค่นี้แหละครับจบละ อ่ะ ขัน เก็บไว้เหมือนเดิม อ่ะแล้วก็ล็อกไว้แค่นี้แหละครับเสร็จเป็นอันเสร็จแล้ว
แต่มันต้องหมุนทวนเข็มไปจนไปหมุนทวนเข็มจนน็อตตึงก่อนหมุนไปก่อนปุ๊บจะได้ตั้งเบอร์บดไงเบอร์บดอยู่ข้างหน้าไง
อ่า อ่าไม่เป็นไรอันนี้ไม่ตรงอยู่แล้วให้ปรับไล่จากเบอร์กาแฟเอา